มาทำคลิปเปลี่ยนชุดเท่ๆแบบนี้ตามเทรนด์ยอดฮิตใน TikTok กันค่ะ สวัสดีค่ะ อิงคัทตัดคลิปค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำคลิปแปลงโฉมเปลี่ยนชุดเท่ๆแบบนี้ ตามเทรนด์ที่กำลังยอดฮิตในแอปโต่วยินหรือว่า TikTok ของประเทศจีนค่ะ และแนวการทำคลิปแบบนี้นะคะ อิงมองว่ายังสามารถเอาไปปรับใช้ไปต่อยอดกับอาชีพของเราได้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น เปิดร้านขายเสื้อผ้า ยังสามารถเอาเสื้อผ้าของตัวเองนะคะ ไป tie-in ในการทำคลิปแบบนี้ หรือว่ารับจ้างแต่งหน้านะคะ ก็สามารถโชว์ผลงานการแต่งหน้าของตัวเองในสไตล์คลิปแบบนี้ได้ด้วยค่ะ ถ้าเห็นไอเดียเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการถ่ายทำและการตัดต่อด้วยโทรศัพท์มือถือกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ให้เรามาดูการถ่ายคลิปก่อนค่ะ เราจะถ่ายสองช็อตด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้องไปเอาหมอนหรืออะไรก็ได้ที่นิ่มๆมาวางที่พื้นก่อนนะคะ ช็อตแรกนะคะ ให้เราไม่ต้องแต่งตัวแต่งหน้าอะไรเยอะค่ะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็กดอัดวิดีโอพร้อมกับปล่อยโทรศัพท์ลงนะคะ จากนั้นนะคะช็อตที่สองให้เราไปแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆเลย ประเด็นคือต้องมีความแตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จับโทรศัพท์ปล่อยลง เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยค่ะ เราเข้ามาในแอป KineMaster นะคะ ให้เรามากดสร้างโปรเจกต์ค่ะ และขนาดที่เราจะเลือกเนี่ย เราจะเลือกแบบ เก้าต่อสิบหก เพื่อให้เต็มจอสำหรับแนวตั้งนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เอาวิดีโอที่เราถ่ายสองช็อตเมื่อตะกี้นี้เข้ามาเลยค่ะ พอเราเอาวิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยให้เรามาตัดช่วงที่โทรศัพท์อะค่ะ ตกลงหมอน แล้วมันจะเป็นสีดำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเอาถึงตรงโทรศัพท์เนี่ยแตะหมอนแบบนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยเราไม่เอาค่ะ ก็วิธีการตัดนะคะ ให้เรามากดที่คลิป จากนั้นมากดที่กรรไกรค่ะ แล้วก็เลือกอันที่สอง จากนั้นนะคะ ตรงช็อตที่สองที่เราแต่งตัวแต่งหน้าแล้วเนี่ย ให้เรามากดหนึ่งครั้งค่ะ ให้ขึ้นกรอบสีเหลือง แล้วจากนั้นนะคะ เราจะมาใช้ฟีเจอร์ย้อนกลับตรงนี้ค่ะ รอเขาประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะคะ ช็อตแรกเนี่ยโทรศัพท์ตกลงพื้นใช่ไหม ช็อตที่สองพอเรากดย้อนกลับนะคะ จากที่โทรศัพท์ตกลงพื้นเนี่ย โทรศัพท์ก็จะลอยขึ้นมาติดมือเรานะคะ เดี๋ยวลองมาเล่นดูนะคะ เรียบร้อยนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะให้ตอนที่โทรศัพท์ลอยมาติดมือเราเนี่ยมีความ slow motion มากขึ้นนะคะ ให้เรามากดที่คลิปที่สอง ก้อนนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรามากดที่ความเร็วค่ะ จาก หนึ่งเอ็กซ์ เนี่ยให้เราเลื่อนเป็น ศูนย์จุดห้าเอ็กซ์ แล้วติ๊กถูกนะคะ อ่าแล้วเราลองมาเล่นดูค่ะ จะมีความเท่เก๋ๆมากขึ้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่มีสาระความรู้แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามช่องอิงคัทตัดคลิป และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะ เราพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ